สวัสดีค่ะ วันนี้ไรวินมีโอกาสดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านที่กำลังมองหาการลงทุนในที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในทำเลทองที่กำลังมาแรง ผังเมืองสีขาว เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ไร่ สองงาน สี่สิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา ตั้งอยู่ในบริเวณที่ทำการอำเภอหัวหิน ซึ่งมีจุดเด่นหลายอย่างที่ทำให้ที่ดินแปลงนี้เป็นที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่ทำเลที่ตั้ง อยู่ใกล้กับถนนหลักทางหลวงชนบท ปขสองศูนย์สี่สาม และสามารถเดินทางสะดวกไปยังตลาดโต้รุ่งหัวหินเพียง แปดจุดสอง กิโลเมตร สนามบิน สิบห้า กิโลเมตร สถานีรถไฟเพียง เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร หรือจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลหัวหิน ห้า ระยะทางเพียงประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น รอบๆที่ดินมีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยหรือทำโครงการต่างๆ มีความเงียบสงบและปลอดภัย ศักยภาพในการเติบโต ทำเลนี้กำลังมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มูลค่าของที่ดินมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การลงทุนในที่ดิน แปลงนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับผลตอบแทนในอนาคต เพราะเป็นผังเมืองสีขาว มีค่าเท่ากับว่าอยากจะทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร โรงแรม ห้าง ออฟฟิศ โกดัง โรงงาน ก็สามารถทำได้ทั้งหมดค่ะ หากท่านใดสนใจ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อไรวินได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี คือ แอทไซน์ ไรวิน ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความสนใจในที่ดินแปลงนี้ ไรวินหวังว่าจะได้รับโอกาสที่จะพูดคุยกับนักลงทุนและผู้ที่สนใจทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ